มาเป็นพลังงานเสียงให้เราฟังได้ยินได้ได้ฟังข้อความนั้นนะครับเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แพร่กระจายอยู่ในคลื่นบรรยากาศ อาจจะมีความถี่สูงมาก มารู้ต่อมาก็ ในเครื่องเดียวกันแบบ ในวิทยุหนึ่งเครื่องมันจะมีทั้งภาครับและภาคส่งในตัวเดียวกัน จะบ่เหมือน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ เอ เอ็ม มันจะมีแต่ภาครับอย่างเดียวนะครับ ก็ใช้คลื่นบรรยากาศเหมือนกัน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แต่สำหรับ คลื่นวิทยุแบบสังเคราะห์ความถี่หรือวิทยุสื่อสารในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย มันจะมีภาครับกับภาคส่งในเครื่องเดียวกันโดยถ้าหากท่านกด กดที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นภาคส่ง แต่ถ้าปล่อยก็จะเป็นภาครับ พอพูดมามันก็เข้ามาผ่านบรรยากาศมาสู่สายเข้าสู่ตัวเครื่องแปลงพลังงานไฟฟ้ามาเป็นเสียงให้เราได้ยินนะครับอันนี้เรียกว่าที่คอควายสระอียอยักษ์การัน กด บางท่านถนัดขวาก็มือหรือบางท่านก็สี่ก็เรียกแต่นะครับกดลงไป ต่อมา ขั้นตอนในการใช้งานทีนี้นะครับเมื่อทุกท่านรู้แล้วว่าจะหยิบตัวไหนเปิดตัวไหนเมื่อ อย่าไปเบิกดูเบิกดูคือ เอามาไว้ให้พี่น้องบ่เหงานอนบ่เป็นหยังนะครับ นะ บ่นั้นบริโภค ที่คือพี่ มันอยู่บนวิทยุนะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการใช้งานเมื่อท่าน จับวิทยุมาแล้วเปิดนะครับอันดับแรกเปิดปั๊บ ให้ตรวจดูเสาอากาศหรือสายอากาศก่อน กับว่ามันแน่นหรือไม่แน่นอันมันบ่แน่นเมื่อท่านส่งกดคีย์ส่งไปหรือว่าท่านรับมันก็จะเป็นเสียงขาดขาดหายหายนะครับขาดขาดหายหายไม่เสียงนั้นไม่ชัดเจน ถ้ามันหลุดออกมาลักษณะนี้แสดงว่าบ่แน่นนะครับเสาวิทยุผมก็ถอดให้ท่านดูว่ามันจะมีเขี้ยวคล้ายๆเงี่ยงปลาดุกตัวง่ายเนาะมีสองข้าง ส่วนมากจะเป็นเงี่ยงแบบนี้ก็สวมลงไปทีนี้พอหมุนมันจะไปล็อกเอง ลักษณะเหมือนกับเขี้ยวล็อกนะครับเขี้ยวล็อกหมุนไปล็อกเสร็จปั๊บแน่นให้ตรวจสอบก่อนถ้ามันไม่เสียงในการรับการส่งนั้นจะไม่ชัดเจนต่อมาข้อที่สองให้ ให้ตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับว่า แบตเตอรี่นั้นมันแน่นไหม แบตเตอรี่จะมีสองรูปแบบอันนี้รูปแบบ คล้ายๆถ่านโทรศัพท์นะครับตัวนี้คล้ายๆถ่านโทรศัพท์ ตัวนี้อยู่เบื้องนอก เป็นคล้ายๆถ่านโทรศัพท์นะครับไอ้ตัวนี้ อีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นคล้ายๆถ่าน สาม เอ จาก สาม เอ ป่ะ ก้อนกลมๆมันยาวนะครับคล้ายๆถ่านคือถ่านโคตรสายตากบมันหมดครับแต่ว่ามันหน่อยหน่อยมากเสาอากาศสายอากาศ บัก สาม เอ ว่าไง ดังนั้นทีนี้ทั้งสองประเภทอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ นะครับถ้าแพ็ครวมกันเข้ามาเป็นกล่องนะครับถ้าเป็น สาม เอ นะก็จะอยู่ที่ประมาณสองปีนะครับหรือแบบนี้ก็จะอยู่ที่สองปีหรือแบตเตอรี่รถยนต์ของท่านก็จะอยู่ได้ประมาณสองปีสองปีที่นับจากวันที่ ท่านซื้อมาจากร้าน วันผลิตนะครับวันผลิตไม่ได้นับจากวันที่ท่านซื้อจากร้านผลิตเสร็จแล้วนะครับอาจจะมีการเก็บไว้ ในรุ่นที่คนไม่นิยมใช้นะครับ จะท่านกับเก็บไว้ในห่างเมื่อเอามาใส่แทนที่จะได้สามวันแทนที่จะได้ใช้ประมาณสามวัน ได้มือเดียวก็จ่อย นะครับลักษณะนั้นจะอยู่ที่ประมาณสองวัน ตรวจเช็คถ้ามันแน่นก็ผ่านไปจะไปสู่ข้อสามตรวจสอบช่องความถี่ ช่องความถี่มันจะมีเลขอยู่หกตัวใช่ไหมครับหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ถ้าเป็นของศูนย์สี่ของท่านก็หกตัวเหมือนกัน ถ้า ช่องความถี่ไม่ตรงกัน กับคนที่ท่านจะจะติดต่อจะสื่อสาร มันก็ไม่รู้กันแหละครับมันก็ไปเขาคายอื่นหมดแล้วคนมันไปเบิดมือก็ได้ยินนะครับ เออมันไปเบิดมือก็ได้ยินเนื่องจากว่าช่องความถี่มันไม่ตรงกันนะครับดังนั้นแล้วก่อนจะใช้ต้องตรวจสอบช่องความถี่ซึ่งมันขึ้นอยู่บนหน้าขาดหน้าจอ ต่อมาข้อที่สี่ให้ตรวจสอบปุ่มวอลลุ่มปุ่มวอลลุ่มหรือปุ่มเร่งเสียงนะครับ มันก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อสำหรับวิทยุ มือถือ บางเครื่องจะมีปุ่ม อยู่สามปุ่มสองปุ่มใช่ไหมครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่น อันนี้ปุ่มวอลลุ่มคือตัวนี้ ที่ผมถือนี่เป็นไอคอมนะครับอันนี้น้อย วัตต์ก็อยู่ที่ห้าวัตต์ จะมีอยู่ห้าวัตต์นะครับปัจจุบันรถวิทยุที่เราใช้กันจากห้าวัตต์นอกจากท่านไปดัดแปลง ถึงจะมีกำลังส่งที่สูงขึ้นแล้วก็ส่งได้ไกล แต่มันผิดนะครับผิดกฎหมาย ไม่สมควรทำ ตรวจสอบปุ่มวอลลุ่มนะครับเมื่อเราเปิด วอลลุ่มเนี่ยเราก็จะเปิดอยู่ประมาณครึ่งกลาง ถ้าเปิดเบาเขาก็ได้ยินเปิดแห้งนะครับหนึ่งมันรบกวนคนข้างเคียงสอง เฮ็ดให้เสียงหรือลำโพงมันอาจแตกได้ ให้เปิดมาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ทีนี้ข้อสี่ตรวจสอบ ที่ห้านะครับห้าสเกล คำว่าสเกลก็หมายถึงว่า ช่องปรับหาคลื่นที่มันชัดเจนหรือ ที่มันรบกวนมีเสียงรบกวนให้เขาหมุนหมุนตัวเกลียวมันไปถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมีสาม สามตัวหมุนเนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางให้เราหมุนทวนมาทางซ้ายเมื่อเปิดเครื่องขึ้นไปเสียงมันจะดังสู้ตัวตัวตัวเศร้านะครับรำคาญหูแต่บ่ได้ยินเสียงคนบอกหมายถึงว่า คลื่นมันไม่ชัดเจนเท่ากับหมุนสเกลมันกลับขึ้นมาทางเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาเมื่อเสียงสู้แล้วมันหายไปเท่ากับหยุดไปจะเป็นตำแหน่งที่รับได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ต่อมาข้อที่หกข้อที่หก ข้อที่หก ในกรณีติดต่อสื่อสาร